สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธี ย้าย กุญแจตัวเก่ามาเป็นตัวใหม่แบบนี้นะครับ ตัวตัวใหม่จะเป็นลักษณะนี้ครับ ตัวนี้จะพับได้นะครับ เนี่ย พับเก็บได้ครับ เราจะย้าย รีโมทมาใส่ไว้ในนี้นะครับ ตัวเก่าจะเป็นแบบนี้พับไม่ได้ครับ นี่ครับ วิธีก็ไม่ยากครับ ก็แค่แกะ ตรงมุมนี้ครับ นี่ครับ แกะตรงมุมนี้ออกครับ แล้วจะเห็น รีโมทอยู่ข้างใน นะครับ นี่ครับ ตัวรีโมทจะอยู่ข้างในนี้ บางตัวจะมีชิปนะครับ เพื่อนๆต้องสังเกตดีๆ บางตัวมีชิป เวลาย้ายต้องย้ายชิปมาด้วยนะครับ นี่ครับ เวลาย้ายต้องย้ายชิปมาด้วย ครับ อันนี้เป็น รุ่นเก่า อันนี้รุ่นใหม่เราจะ มาแกะ ใส่กันเลยครับ ค่อนข้างจะแกะยากสักนิดหนึ่ง ของใหม่ก็งี้นะครับ อันนี้ตัวละ ร้อยกว่าบาทครับ บางร้านก็สองร้อยกว่าบาท ร้านก็สองร้อยกว่าบาท นี่ ออกมาแล้วครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่ เราจะเอาชิปใส่ เอารีโมทใส่นะครับ บางตัวจะมีชิปนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆ บางตัวจะมีชิป นี่ครับ ใส่ตรงนี้นะครับ จะมี แล้วก็ อ๋อเขาจะมีตัวหนังสือมาให้ด้วยครับ นี่เราติดตรงนี้นะครับติด ตัวนี้ นี่ แล้วก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นี่ครับ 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 รีโมททำงานแล้วนะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ย แต่คราวนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราซื้อมามันจะ มันจะไม่ เป็นหลอกเรียบๆอย่างนี้ครับเราจะต้องไป ปั๊มลูกกุญแจ นะครับเนี่ยฮะ เราจะต้องไปปั๊มหรือเพื่อนๆมีเวลาก็ตัดตัวนี้มาใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ แต่มันจะต้องมีเครื่องมือนะครับ แต่ผม ไม่ทำอย่างนั้นผมไป ที่ร้านดอกกุญแจปั๊มดีกว่าประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ บาทครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ยผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ แกะออกมาเหมือนกันครับ ก็แกะแล้วก็เอาชิปเอา รีโมทมาใส่ตัวนี้ครับ เหมือนกันครับแต่ตัวนี้ผมไปปั๊มมาแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ลักษณะจะเหมือน ตัวนี้ปั๊มตัวนี้ไม่ปั๊มนะครับก็คือเพิ่งซื้อมาตัวแรกซื้อมานานแล้ว ตัวที่สอง นะครับ ก็จะได้กุญแจใหม่แล้วครับกุญแจเก่าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับเราก็เก็บไว้เป็นอะไรได้ครับ แค่นี้เราก็จะได้ดอกกุญแจแบบ พับได้ครับ นี่ครับ แล้วแต่ร้านนะครับบางร้านก็ร้อยกว่าบาทบางร้านก็สองร้อยกว่าบาทเขาอาจจะแถม ถ่าน ด้วยอะไรด้วยก็ได้ครับเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้มีห่วงครับตัวนี้ผมซื้อสองร้อยบาทตัวนี้ไม่มีห่วงมาให้เราอาจจะไปหาห่วง หาห่วงมาเองก็ได้ครับที่ นี่ครับ ตัวนี้จะแถมไอ้ตัวนี้มาให้ครับโลโก้ ตัวนี้ไม่มี คือ เพื่อนๆต้องดูราคาด้วยนะครับบางทีราคาถูกราคาแพงอาจจะแถมมานะครับหาดูได้ใน Shopee Lazada ครับ ก็จะได้กุญแจที่สวยงามๆแบบนี้ครับ รุ่นตัวส่วนตัวเก่าเราก็เก็บไว้เป็นอะไรครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้เขาจะให้สติกเกอร์มาด้วยครับ เราก็แปะ ตรงนี้ นี่ครับแปะนะครับนี่สวย นะ ก็จะ เดนโซ่นะครับ มีโมโมเดลด้วย ครับมันมันดีไหมก็โอเคอยู่นะมันก็แก๊กไหมเนี่ยครับมันก็ขยับได้นิดนิด แข็งแรงไหมก็แข็งแรงนะครับ เวลาบิดสตาร์ทเนี่ย แข็งแรงครับ ครับตัวนี้คือตัวใหม่ครับตัวนี้ก็คือตัว ที่ไป ทำดอกกุญแจเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ หาดูได้ใน Lazada Shopee ครับ ต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นนะครับรุ่น Isuzu DMAX ปี น่าจะเป็น สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ต้องดูลูกกุญแจเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะ ใน Shopee ออนไลน์หรือ Lazada เขาก็มีบอกว่า อย่างนี้ครับ ถึงจะเปลี่ยนได้ครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสองสีครับเป็นสีเงินสีแดงครับ ครับผม เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ไม่ยากครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ อยากจะ ใส่ตามผมก็ได้นะครับ ร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยกว่าบาทจะแถม แบตเตอรี่ อาจจะแถม ห่วงแถมโลโก้ด้วยครับอย่างเงี้ยก็ แล้วแต่ร้านนะครับเพื่อนๆหาดูเอาครับ ครับขอบคุณครับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบก็ ครับขอบคุณครับ